อันนี้คือตัวอะไรนะ
ตอเต่า
อันนี้อะไรนะ
กอไก่
อันนี้ตัวอะไรนะ
ผอผึ้ง
อันนี้ตัวอะไรนะ
ลอลิง
ลอลิง
ได้แล้วแม่พูดแล้วหนูจะได้รับหนูพูดกับแม่แล้วหนูจะอยู่ไปเลย
ได้ได้ได้อันนี้ตัวอะไรบอกแม่ก่อน
ฟอฟันห้ามิตา
<laughs> แล้วนี่อะไรลูก
อันใหม่ฟออันนี้คือฟอฟันออนฮอนคู่ นอหนูออ่างทำไมมันมีตา
เออ มีตา มันน่ารักไง
เอามามีเป็นแผลหนู
ใช่ใช่ใช่ อ่ะ บอกแม่อีกรอบหนึ่งตัวอะไรนะ
มอม้า ยอยักษ์ยอหญิงดอชิดาดอชิดาพูดอย่างนี้หรอ
เอาหน้านี้ก่อน เออ ดอชดา แต่
มีอย่าง
ถ้ามีหยัก อันนี้ไม่มีหยักดอชดา แต่ถ้าเกิดมีสองหยักเขาเรียกตอประตัก
ไม่มีอะ ตอนนี้ไม่มีอยาก
เออ ไม่มีหยักก็เลยเป็นดอชดา อ่ะเดี๋ยวก่อน
มามีฟังหนูทำไมมันทำอะไรกับหน้ามันอะ
มันมียักษ์มันมีเขี้ยวไงอ่ะนี่ตัวอะไรนะ
ตอเต่า กอไก่อะ ผอผึ้ง ลอลิง
อ่ะหน้านี้หน้านี้
กอไก่อะ
อันนี้นะตัวอะไรมั่ง นี่ตัวอะไร
ทอดำโท กอไก่ ปอปลา
ไหนปอปลาไหนปอปลาไหนบอใบไม้ชี้ก่อน นี่ตัวไหนตัวไหนตัวไหนตัวปอปลาตัวไหนตัวใบไม้อันไหนปอปลา ปอปลา